วันนี้ทางบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับ มีความยินดีที่จะ มาเปิดตัวคอลเลกชัน ไอ ซี Berlin ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ณ ร้าน Optic Square สาขา Central Embassy นะครับ จุดประสงค์ของงานนี้ก็คือว่าเราต้องการให้คนให้แฟนคลับของ ไอ ซี Berlin ได้รู้ว่า ไอ ซี Berlin ในประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศแรกของโลกนะครับ ที่ทาง ไอ ซี Berlin เยอรมนี ใช้สถานที่นี้ร้าน Optic Square Prime มาเปิดตัวครบรอบรุ่น ยี่สิบห้า ปีเป็นครั้งแรกของโลก นะครับ จุดประสงค์ที่สองคือว่าเราต้องการที่ให้แฟน ไอ ซี Berlin ประเทศไทยรู้สึกภูมิใจนะครับ ภูมิใจอย่างมากเลยว่า ยี่สิบห้า ปีของ ไอ ซี Berlin เนี่ยเขายังผลิตสีพิเศษคือสีทองของรุ่น Bradley H นะครับ มีขายที่เฉพาะประเทศไทย นะครับ แล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งที่จะเปิดตัวนี้คือรุ่น Women Collection นะครับ
ก็รู้สึกแน่นอนค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็น Brand Ambassador นะคะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังคือในความรู้สึกแอฟเหมือนเหมือนได้เลื่อนขั้นนะจากแฟนคลับ ไอ ซี Berlin แล้วก็มาวันนี้ได้เป็น Brand Ambassador เองนะคะแล้วก็ได้มาเป็นต่อเนื่องปีที่สองแล้วด้วยนะคะก็มันเลยเหมือน เหมือนทำงานที่ไม่ได้ทำงานนะคะเพราะว่าเป็นความสุขของแฟนคลับ ไอ ซี Berlin อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยิ่ง happy มากๆเวลาที่แบบมีคอลเลกชันใหม่อะไรแล้วได้ใส่ก่อนใครอะค่ะ ว่าไหนมากที่สุดต้องบอกว่าเอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นอันอื่นแต่ณตอนนี้ ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เลยค่ะค่ะตอนนี้ก็ชอบตัวนี้มากที่สุดเพราะว่าเขาเป็น Limited Edition ซึ่งไม่ใช่แค่อยู่ในคอลเลกชันพิเศษนี้แต่ว่า ผลิตให้เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวในโลกเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านี้แล้วค่ะแล้วโดยเฉพาะ ในฐานะที่เป็นสาวก ไอ ซี Berlin นะคะของแบบนี้คือ เอาง่ายๆนะถ้าเป็นส่วนตัวของแอฟไม่ต้องลองก็ได้เพราะต้องมีไว้สะสม <laughs> นะคะแล้วก็พอใส่แล้วก็สบายเหมือนทุกๆรุ่นที่ผ่านมาเลยค่ะแล้วก็อย่างที่คุณประพันธ์บอกคือเขาผลิตสีทองมาให้ประเทศไทยประเทศเดียวแล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนตอนนี้ต้องยกให้เขาเป็นที่สุดค่ะ
ครับ
สาวก ไอ ซี Berlin ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่บอกคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่สวยมากนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่น สี่ ต่อด้วยกันนะคะ โปรโมชั่นแรกก็คือแว่นตา ไอ ซี Berlin นะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และต่อที่ สอง ค่ะ on top เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนต่อที่ สาม นะคะ ก็ได้นอกจากได้แว่นไปแล้วเนี่ยยังได้รับเลนส์ฟรีไปเลยนะคะ หนึ่งคู่เป็นเลนส์ตัดแสงดิจิตอลนะคะ แล้วก็ต่อที่ สี่ ค่ะ ของพรีเมียมจากทางแบรนด์ ไอ ซี Berlin นะคะ ลิขสิทธิ์แท้จากเยอรมันที่ส่งต่อมาให้กับลูกค้าค่ะ โปรโมชั่นนี้ก็คือสิ้นสุดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ